สวัสดีครับ ผมนายณัฐดนัย ประสาทสาร เลขที่สาม มสี่ทับเจ็ด วันนี้จะมาพูดในหัวข้อนักเรียนจะมีส่วนร่วมต่อการสร้างเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคในชุมชนได้อย่างไรบ้าง มาเริ่มที่ข้อหนึ่งนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ถอดเฉพาะเมื่อจำเป็น เช่น เวลารับประทานอาหาร และควรใส่ให้มิดชิด ไม่ใส่ไว้ใต้คาง หรือแขวนไว้ที่หู ข้อสอง ใช้เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังสัมผัสสิ่งของที่สุ่มเสี่ยงในที่สาธารณะ เช่น ธนบัตรที่รับมาจากผู้อื่น สาม หลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดและใช้ของใช้ร่วมกับผู้ป่วยโรคระบาดและผู้คนที่สุ่มเสี่ยง เช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า และลิปสติก สี่ หมั่นทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เช่น โอ่งน้ำ แจกัน กระป๋อง กะละมัง ตะกร้า ยางรถยนต์เก่าๆ หลุมที่มีน้ำขัง ไม่ให้มีน้ำขังอยู่ด้านใน ห้า เชิญชวนให้คนในชุมชนไปฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสต่างๆ หก การสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน การใช้ยา และการทำหัตถการ เพื่อสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคให้กับคนในชุมชนอย่างทั่วถึง เจ็ด สร้างกิจกรรมสันทนาการให้คนในชุมชนมีส่วนร่วม เช่น การละเล่นต่างๆ การเต้นแอโรบิก การรำไทเก๊ก การทำให้คนในชุมชนมีความสุขสนุกสนานครับ